นะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ยินดีต้อนรับสู่ ROV นะฮะ ทุยนะฮะ กินพัน ไม่ค่อยได้เล่นนานเลยไม่ใช่สิไม่ค่อยได้อัดคลิป เพราะว่าขี้เกียจอัด แล้วก็หาฉากตึงๆไม่ได้ก็ เลยไม่ค่อยเล่นนะ เราจะมาเล่นป่ากันลุยเลย นี่ skill อะไรวะ แล้วก็ skill ติดตัว skill น้องหมอ ซานิสา สามารถใช้พลังงานเพื่อ ยกเลิกสถานะควบคุมได้ ซึ่งทำให้ได้รับ buff พลังโจมตีและระยะ โจมตีขึ้นโอเคเราบวกล้างสถานะ <laughs> มึงดูแม่งดิ เมื่อไปกองอะไรกันอยู่นั้นมันอะ โอเคสมดุลขึ้นแล้วฮะ What the fuck ปกติแก๊กมันควร ไม่รู้จะเรียกอะไร ซับหรือเปล่าวะ ช่างมัน อยากแตะแต่ขี้เกียจแบกโอ้โหไอ้แซด มันหลอกจะฆ่าทุกคนให้หมดเลยโอ้เจอตัวเราเองซะแล้วไง โอ้โห โอ้โห อาจจะแพ้ มั้ง แต่ดูทรงแล้วน่าจะแพ้แหละ เอาเป็นว่าข้ามไปตอนเริ่มเกมเลยดีกว่า โอเคเริ่มเกมแล้ว เฮ้ยอะไรออกไป
เกมนี้ต้องได้ดาวทีมนี้ดีที่
ศัตรูไปด้วยกัน
อยากดาวน์รถไหนเงี้ย ไม่ได้รถจริงหรอกไอ้สัส ไอ้พวกเชื่อไหมไอ้พวกนี้มันกดอย่างเงี้ย
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ดาวมันรถจริง แล้วก็รอ แล้วรอเล่ากูจะเก็บอันนู้นหน่อยดีกว่า โอเค กินน้ำกินน้ำ กินเข้าไปแล้ว เออนัดรี skill ในที่เลเวล1โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บอกเลยว่าเรา
จงสังเกตศัตรูให้ดี
ผมคิดว่าเราต้องได้ first blood ให้ได้ จ้าเอ๋
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย มาเยอะกูกลัวไอ้สัส เทวนาถมึงถอยมาก่อนก็ได้
First blood.
นัดมา เทวนาถมึงอย่าห้าวไอ้สัส
An ally has been defeated.
นั่นไง ไปแต่ทีแล้วได้ first blood ว่ะ
ๆตามข้ามาเลย
ช่างแม่ฟาร์มต่อดีกว่า รอให้ได้ skill
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
3 ก่อน
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มึงตีเลยมันก่อยบ่อยๆอย่างวะ
Enemy has been defeated. โหดเกิน
มันไม่ไอ้สัตว์ สัตว์สัตว์กูจะตาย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 มามามา
An ally has been defeated.
โอเค ต่อละ
Enemy
อัพพลังโจมตีก่อนแน่น้อง เฮ้ยใครเปิดไมค์ ต้องรีบฟาร์ม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้องรีบฟาร์มให้ได้เวล4
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้แล้วมันนี่ ไม่ได้เลย
An enemy has been defeated.
ถ้าเกิดแพทหน้าไอ้นี่
Tower has been destroyed.
ถ้าเกิดแพทหน้าซานิดโดนเนื้อไม่ต้องสงสัยว่าใครกูนั่นแหละ กับคนอีกหลายคน ที่เล่นซานิดแล้วก็ไปตกคิกซี่
An ally has been defeated.
ใกล้ๆจะนัด
สวัสดีฮะผมแจ็คแป๊บโฮ
Defeated enemy.
โอ้ย
Enemy double kill.
อะไรไม่บอกเลย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เฮ้ยไปไหนกับเขาสองตัวเลย
An ally has been defeated.
ใครเปิดไว้ใครเปิดไมค์วะ
ฉะนั้นแต่ลิง
ความถูกต้องเท่านั้น
เปิดไมค์
หนึ่งสองสาม ฟิกเกอร์ยำกำ
มึงอยากโดนกูชี้หน้าใช่ไหม
หายตัว
ไม่ต้องคุยกับแม่งดีกว่า <laughs> เปิดมันก็ร้องเพลงเลย
Enemy onslaught.
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เดี๋ยวก็ไปไหนแล้วไป สลามมะนาว ไปลุยกับคิกซี่เยอะ
An ally has been defeated. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กันไว้ กันไว้
ระดมพล
เชื่อเดี๋ยวไม่อยู่ในพรุ่งนี้น่ะรอบที่แล้วมันก็มา เออ
Your tower has been destroyed.
หวัดดีทำอะไร แก๊ก
An enemy has been defeated.
เจ๊ตัวเอง ระวังโดนล้วมในป้อมนะครับสวย
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
แก๊กแก๊กกลัวไปทางนี้ มัด
ไม่มี
An ally has been defeated.
ตาย ตายตาย
You have defeated an enemy. Shut down.
มึงไปกดตรงนั้นทำไมวะแต่ช่างมันกูว่ากดได้เลยไปเป้าหมาย
ได้เลย
จงสังเกตศัตรูให้ดี
เชื่อถือกูได้ โอ้ย ช่างแม่งกูจะตีป้อม
Enemy
มัดไม่ไอ้
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ตีป้อมนั่นแหละ สวย
Your team has destroyed a tower.
เพราะอะไรวะเมื่อกี้ คิกซี่โอ้โหแม่งสามตัวคิกซี่ คิกซี่ห่วยก็เฮียแล้ว
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ระเบิดตูดแม่ง
โจมตีป้อมศัตรูเลย ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
โอเค หวัดดีครับสวย
Enemy ultimate.
เปาะ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
กูนึกว่าใคร แจ็คฝั่งเรานี่เอง เฮ้ยคิกซี่คิกซี่กูไปเอา
ความถูกต้องเท่านั้น
ตีกูจะหนี
ใจเย็นๆที่รักว่ามาอย่าคิดตาน้องใจ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะ
เฮ้ยคิกซี่ไม่ไหวไม่ไหว
ครับ
เออ
ชอบครับ
อาจจะ
โอเมียคนนั้น
Enemy bloodbath.
ไม่
Your tower has been destroyed.
กูอยากนะแต่แป๊บนึง เดี๋ยวกูจะล้วงมืออะไรมันนี่
ระดมพล
คลิกซี่คลิกซี่เอา
โจมตี คริกซี่
GM เห็นกูแบบว่าเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มานี่เลยสัตว์กูมาใส่ รอบเดียวแล้วก็ระเบิดโอ้
Guardian Dragon. Masticate.
กู
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ตุยอะ
You have defeated an enemy. You have been defeated.
อีคิซี่นี่รำคาญที่เหี้ยเลย
ใช่
An ally has been defeated.
แก
Your tower has been destroyed.
แก
An enemy has been defeated.
สัตว์ในทีมมีแค่คิกซี่กับเทวานะที่แม่งมีฟิกเกอร์
Double kill.
สมันหรอกมีอะไรวะเนี่ยฮิวโอเค เจ้าไป skill นี้มัน ใช้ไงวะ
ระดมพล
แม่ก็ไม่เคยใช้เลย อ๋อโดนแม่ตีมันอะ
ทำไมยังถือมีเป็น
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
Enemy dominated.
เฮ้ย แยก
แม่ง
You have been defeated.
แยกแยก
An ally has been defeated. An ally
โอ้ยแก๊งนี่แหละตัวแจก
defeated. Aced.
แม่งไม่ดูสภาพตัวเองเลยอะ
An ally has been defeated.
อ้วนขนาดนั้นไปสู้กับลูกธนู เดี๋ยวนะดูเก็บแน่สัส เฮ้ยเฮ้ย มันล่อปากกู
ตามข้ามาเลย
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Double kill.
อย่ามาล็อกมาล็อกลุย ลุยหมดนี่
Defeated an enemy.
มึงอย่าเข้ามานะชิบหาย เปาะแปะ
ตามข้ามาเลย ระวังพุ่มไม้ด้วย ต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
โอเค พอ
มังกรจู่โจม
Nice assisting. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Shut down. An enemy has been defeated.
ที่เหลือก็ไปกลางแม่ง
An ally has been defeated.
ส่วนกูเอา dark
Slayer has been defeated.
กูเอาเลนกลางนี่แหละ
Enemy legendary.
เรียก Dark Slayer
แป๊บมึงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าให้ติกูได้นะไอเวรจังหวะนี้แหละ มันแน่
โอ้ยก่อนบัญชีกรรม
ตาย กูยาวมึงให้หมด
อันนั้นละก่อน
คิวไว้น้อง
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
flicker หมด flicker แม่งหมดแล้ว กูเนี่ยแหละจะเป็นคนล้วงเลนกลางมึงไอ้สัสแก๊กลากมึงมาดิ
สองสามฟิกเกอร์ยำกำหม่อมฟิก
แก๊กแก๊กไม่ไหวอย่าฝืนแก๊กไม่ไหวอย่าฝืนแก๊ก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
กันยำกำหม่อมโอ้ยก่อนบัญชีกรรม
สวย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ROV ในคลิปนี้นะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโอแบบนี้ งั้นไว้เจอกันที่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย